ตะปาด
ครับผม
วันนี้ทันตะปาดไหม
นี่ของ
มาทันตะปาดอยู่ใช่ไหมวันนี้ เหลือกี่ตัวทั้งหมดนี้
นี่เหลือ6 ตัว
6 ตัวเอามาเป็น10บอกวันนี้ โอ้เป็น 10เหลือ6
เป็น
ตัว
22 ตัว
22 ตัวเหลือ6 ตัวก็ถือว่าขายไหวเนาะนี่
พอได้อยู่
ตะปาดแกเซียนอยู่แล้วแกฝีมือในการขายด้วยนะครับฝีมือแบบนี้ถึงจะอยู่ได้เนาะในวงการนี้ขายไว ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นะ
รายละแม่ละ 15,000
แม่ละ 15,000ครับผมตะปาดผมถามงี้ความคิดส่วนตัวเนาะตะปาดมองว่าสิ่งที่รัฐบาลบอกว่าอยากจะลดราคาวัวเป็นกิโลละ80
แม่ลูก
บาท จะได้หรือไม่ได้ส่วนตัวนะ
ว่ามันเป็นไปไม่ได้
อ๋อตะปาดมองว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
เขาแล้วแต่เราเขาซื้อเรากิโล80 บาทโอ้ มันโอ้ใครจะมาซื้อเนาะ
มุมมองของเรา
ผมว่ามัน50-50
แล้วถ้างดส่งออกวัวตัวเมียออกไปต่างประเทศล่ะตะปาดมองว่าจะเป็นยังไง
ยิ่งถูก
ยิ่งถูกลงไปอีกครับผม
<laughs>
อันนี้คือมุมมองของเกษตรกรจริงๆนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับผม
ถ้าวัวควายออกไม่ได้วัวก็ยิ่งถูก
ครับ ลูกตัวเล่ตัวนู้น
อันนี้แม่นี่
อันนี้แม่นี้15,000เหมือนกัน
อันนั้นก็แม่นั่น
ครับผม
15,000
ตัวนอนกับตัวยืน15,000เหมือนกันครับผมเขาให้แล้วบ้างยังครับ
เขาให้รายละ 3,000
อ๋อให้แล้วรายละ 3,000 ก็คือคู่ละ
รายละ 13,000
13,000ครับผมตามนี้อันนี้คือความคิดเห็นของตะปาดนะครับผมเกษตรกรคนเลี้ยงวัวคนขายวัว ครับผมมองว่าน่าจะทำไม่ได้แหละ80 บาทอันนี้คือเรื่องจริง
ใครจะซื้อ
ครับผม
โอเค
ขอไม่ดราม่ากับแกนะครับครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูวัวนะครับรายละ 15,000เขาให้แล้วรายละ 13,000นี่แม่วัวตัวนี้ผอมๆ ตัวนี้ ลูกเป็นตัวนี้ชาโรเล่ ติดผอม
นี่แม่นี่ลูกตัวนี้
นั่นแหละครับผม
อันตัวนี้ลูกตัวนี้อันนี้ตัวนี้
ครับแม่นี้ ลูกตัวนี้ นี่ ส่วนตัวนอนนี้ ราคาเท่ากันครับ กับตัวนี้ ความสูงประมาณ130ได้อยู่ โอเคมาด้านนี้130 บวกครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกลางตลาดนะครับผม อยู่ตลาดบ้านสวายครับผมตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเที่ยงตรงครับผม วัวควายนะครับผมตอนนี้ 1,600 ตัวนะครับเยอะมากวันนี้วัวควายเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ 1,600 ตัวนะครับ อย่างเยอะเลย ฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อเช้านะครับ ตลาดค่อนข้างแฉะเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม
ฝนมันไม่ตก
ครับ
นึกว่าฝนไม่ตก
นึกว่าฝนไม่ตกใช่ไหมเสีย
ใช่
ครับผมแกเพิ่งมาถึงครับนี่ วันนี้ได้มา3 ตัว โอเค3 ตัว ครับนี่ตัวเล็กๆ ตัวนี้นะครับ คุณตาแกขายแล้วนะครับผม20,000 บาท 20,000 บาทถ้วนครับ ประมาณ135นะครับความสูงครับผม นี่20,000 บาทถ้วน ตัวเมีย ไม่ถึงกับอ้วนนะครับ คุณตาแกไปซื้อวัวแถวบ้านผมประจำ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ตามให้ดู ไม่รู้เหมือนกันข้อเขาอยู่ตรงไหน <laughs> นี่ครับ20,000 บาทถ้วน โอเค
ผมอาจารย์เทพจากอาหารกรุงเทพฟาร์มครับ
อาหารครูเทพนี่มีส่งที่ไหนบ้างครับ
ก็มีส่งทั่วไปในเขตภาคอีสานครับแทบทุกจังหวัดนะครับ ไล่ตั้งแต่ขอนแก่นอุดรหนองคายศรีสะเกษขึ้นมาทางนี้ก็สุรินทร์บุรีรัมย์ไปถึงอุบลไปถึงอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ข้อดีของอาหารของกรุงเทพฟาร์มนะครับ
ครับผม
อาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ย เป็นส่วนประกอบของวัตถุดิบนะครับ
ครับผม
ที่เป็นวัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติที่พอจะหาซื้อได้ เช่นพวกตระกูลถั่ว5ตัว
ครับผม
คือถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแขกถั่วแดงถั่วดำนะครับ
ครับ
แล้วก็มีงา มีทานตะวัน มีมัน มีข้าวโพด มีกากปาล์ม แล้วก็ยังมีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาว แล้วก็มี millet
ครับผม
มีกากน้ำตาล มีแร่ธาตุ มีแคลเซียม
ครับ
มีกากน้ำตาล แล้วก็ยังมีเกลือนะครับ แล้วก็มีไดแคลเซียมนะครับ ทั้งหมด 17 อย่าง
ครับผม
นะครับ และสำคัญที่สุดคืออาหารของอุเทพฟาร์มเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องการใส่ยูเรียแล้วก็สารเร่งเนื้อแดง
แปลว่าแม่พันธุ์นี่กินได้สบายเลย ควายของตะปานครับเนี่ย ตัวนี้ ขายมาแล้วครับผม52,000ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้นะครับ ควายตะปาด ในห้อยปาด ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้แต่ลูกสวยนะ โอเคครับ52,000ครับผมคู่นี้ปิดมาเรียบร้อย ความสูง ตรงด้านหน้านะครับ ประมาณ135ได้มั้ง ประมาณ135โอ้แต่จ่ายลูกดีด้วยเนี่ย โอเค52,000ครับ อ้วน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  ขายแล้ว ขายแล้วขายแล้ว วัวของลูกชายแต่ยอดนะครับนี่ตัวนี้ตัวผู้ตัวใหญ่ อายุประมาณ5 ปีครับ สูงสัก150ได้อยู่5 ปีครับ น้ำหนักประมาณ700กว่าโลครับ แกร้องในตลาดนะครับ60,000 บาท ร้องในตลาด60,000 บาท แต่เขาให้จริงๆคือ50,000ผิดกัน10,000เดี๋ยวให้ดูท้ายเอา วัว5 ปี
นี่เอาจบปีนฮะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใส่รุ่นก็จบปีมือ
โอ้โห
วันที่เนี่ยดาราคา
เดี๋ยวให้ดูด้านนี้
น่าจะโตอยู่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
น่าจะโต
ร้อง60,000ให้50,000ประมาณนี้ วัวของลูกชายตายอดครับ วัวสาวนะครับสวยเด้อเนี่ยตัวนี้
เออลุงอยากได้8,000เอง
นี่ครับ เจ้าของอยากได้สัก 8,000 นะครับผมนี่สวยๆเลยอายุประมาณถึงปีไหม
น่าจะถึงแล้วแหละ
ถึงแล้วแหละครับผมประมาณปีกว่าเนาะ ครับอยากได้สัก 8,000 นะครับความสูงประมาณ125ได้อยู่ ครับผมประมาณนั้น ส่วนตัวนี้ขายแล้วนะครับผม
เนี่ยซื้อของไอ้หัวหมูมาเนี่ย
ตัวไหนตัวนี้นะ ซื้อของไอ้หัวหมูมา
หัวหมูมาได้ยินไหมหัวหมูเนี่ยเขาให้ติด6,000 6,000เนี่ย
นี่ตามนั้นนะครับ ตัวนี้ขายเท่าไหร่นะพ่อ
เขาขาย 17,000
17,000ถือว่าได้ดีไหม
ขายเวียดนาม
สำหรับพ่อสำหรับตาแล้วได้ดีไหม
สม
สมน้ำสมเนื้อ
สมน้ำสมเนื้อนะ
17,000ครับผม
วัวเลี้ยงวัวเลี้ยง
วัวเลี้ยงฝั่งนี้ยังไม่ขาย
ยังไม่ขายนะ
ครับผม เขาให้เท่าไหร่นะ 12,500
2,500
ครับผมอยากได้เท่าไหร่
ยังได้ 13,500
อยากได้ 13,500แต่มันไม่ได้ นี่ตัวนี้ ให้แล้ว 12,500ตามนั้น <laughs> ส่วนตัวนี้ ขายแล้วครับ 17,000ตัวเมีย 17,000ครับ ส่วนตัวนี้ อยากได้สัก 8,000 บาท โอเค สวยๆดูด้านนี้ สูงสัก125บวกบวกนะ125บวกบวกวัวของตาลวด ตาลวดสุดหล่อครับผม ตาลวดฝากเบอร์ไว้หน่อยไหมสะดวกไหม
เบอร์ลุงเหรอ
เบอร์ลุง
เบอร์ลุง064
064
487
487
7092
7092เผื่อเหลือกับบ้านนะครับถ้าเหลือก็โทรไปสอบถามแกได้ตัวนี้ วัวสาวเด้อ ครับผม
เอาที่ขายเลยนะ ไม่ลดแล้วนะ
ตัวนี้นะครับข้างหน้านี้ครับ
เอาเปิดไว้ 7,500
เปิดนะ 7,500
เปิด 7,500
ครับ
แต่อยากได้ 7,000 เอาที่ขายเลย
ครับผมเขาให้เท่าไหร่แล้ว
ให้ 6,500
ให้ 6,500ครับผมยังไม่ได้ใช่ไหม
มัน ซื้อมา 6,500 แล้วบวกค่ารถค่าราไปเอาแต่ทุนคืน 7,000 นี่เลย
ครับผมเสียคมขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนะครับ ราคาตามที่เสียคมเขาแจ้งครับตัวนี้ ตัวเมียตัวเล็กๆ ครับผม ความสูงประมาณ120ได้อยู่ ชาโรเล่ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับขายแล้วนะครับ 7,000 บาท ขายแล้ว 7,000 บาท125ได้อยู่ ตัวนี้กระดูกค่อนข้างดี อนาคตยังไปต่อได้อยู่ ขายไปแล้ว 7,000 บาทครับตัวนี้ สวัสดีครับพ่อเสถียรครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมมีหนึ่งคำถามครับอยากจะถามพ่อเสถียรครับ
ได้ครับ
ถ้าเกิดครับผมทางรัฐเขางดส่งออกวัวตัวเมียไปต่างประเทศเนาะ
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นครับ
เกษตรกรรากหญ้าแย่เลยครับ
ครับผม
ต้องใช้คำว่าแย่มากๆเลย
ต้องใช้คำว่าแย่เลยใช่ไหม
ครับ เพราะว่าวัวตัวเมียใครจะเป็นคนมาซื้อ ไม่มีคนซื้ออยู่แล้วครับ
ครับผม
มันก็ต้องถูกมากๆลงกว่านี้อีก จะมีก็แค่เขียงเนื้อที่จะมาซื้อของเรา
ครับผม
เขาก็ต้องซื้อกดราคาอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีคนซื้อ
เห็นเขาบอกว่าเป็นกลศึกนะอย่างเช่นว่าเอาวัวพม่าเข้าหนึ่งตัววัวไทยออกไปหนึ่งตัวแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะมีประโยชน์อะไรบ้าง
มันเป็นได้จริงหรือเปล่า ผมกลัวแต่มันจะเป็นไม่ได้นี่จริงอ่ะ
ครับ
เขาจะทำซิกแซกแบบไหนของเขาผมก็ยังไม่รู้เลย
คือถ้าทำได้จริง ก็อีกมุมหนึ่งเนาะ
ครับใช่ ถ้าทำได้มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ
ครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีนะ
ครับมันก็ไม่ได้ดีครับ
ครับผม
วัวที่เขาจะออกไปเป็นวัวใครล่ะครับ
<laughs>
เป็นวัวไทยไทยบ้านเราหรือเปล่าวัวชาวบ้านวัวตลาดนัดเราหรือเปล่า
ถ้าเป็นวัวชาวบ้านดีไหม
ดีครับผมกลัวแต่จะเป็นวัวพวกนายทุนใหญ่ๆพวกที่เขามีต้นทุนเยอะๆนะครับ
ครับผม กลัวจะเป็นแบบนี้
ใช่ผมกลัวจะเป็นแบบนั้นครับ
ครับผมอันนี้คือมุมมองนะว่ากลัวจะเป็นแบบนี้
ครับ ผมมุมมองผม แบบนี้ครับ
ครับ ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้แหละครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
เจอกับนายฮ้อยในตำนานอีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญจันทร์ครับ
คุณบุญจันทร์
ครับ
อันนี้ทำอาชีพนายฮ้อยมากี่ปีแล้วครับ
นานแล้วครับ
นานแล้วเกิน30 ปีไหม
เกินครับ
เกินอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ราคาวัวมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างสำหรับ
มันแต่ละอาทิตย์มันก็เปลี่ยนครับ
ครับ
แต่ละอาทิตย์ก็เปลี่ยนไป บางทีก็คนมาซื้อก็ซื้อเยอะ บางทีคนมาซื้อน้อยเขาก็ราคามันก็ถูกลงครับ พอซื้อเยอะมันก็พอได้ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้
ก็เป็นอย่างนี้ครับ
สำหรับวันนี้เป็นไงครับ
วันนี้ถือว่าพ่อค้ามาเยอะครับ
วันนี้พ่อค้ามาเยอะ
ซื้อเยอะครับ
คนซื้อเยอะ
ครับผม
ครับผมถ้าเป็นพวกรุ่นใหญ่จะไปไหนครับวันนี้
รุ่นใหญ่ส่วนใหญ่ก็ไปทางเวียดนามเพชรบุรีหน่อยครับ
เวียดนาม ตัวมงตัวเมียอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับผมตัวผู้ไปไหนครับวันนี้
ตัวผู้ไปทางเพชรบุรี
เพชรบุรี
ทำ
ซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ
ครับส่วนใหญ่
ครับวันนี้คุณพ่อได้วัวแบบไหนมาครับ
ผมได้พวกแองกัส3ตัว แล้วก็พวกตัวแองกัสเมีย3ตัว แล้วก็มีบรามันครับ
ครับ
3ตัวครับ
มีคนอยากสอบถามว่าแองกัสบาร์มันราคาต่างกันประมาณไหนยังไงครับ
อ๋อมันก็แตกต่างกันเยอะครับ
ครับผม
สมมุติว่า
สมมติว่าตัวเท่ากันนะ
ตัวเท่ากันแองกัส บรามันอยู่ที่ 5,000 แองกัสอยู่ที่ 8,000 ครับ
สมมติเป็นตัวนี้สมมตินะครับ
ครับ
สมมติว่าตัวนี้เป็นบามัน
ครับ
บามันลูกผสม ตัวนี้จะขายเท่าไหร่ในตลาดครับ
ตัวนี้จะขายอยู่ที่ประมาณ 15,000 ครับ
ประมาณ 15,000 นะถ้าเป็นตัวเมีย
ถ้าเป็นตัวเมีย
ครับผมแล้วถ้าเป็นแองกัสตัวเมียล่ะครับ
แองกัส แองกัสตัวเมียแองกัสตัวเมียนี่ 20,000 ขึ้นครับ
โอ้นี่ครับผม
ถ้าอ้วนครับ
ถ้าอ้วนนะ
ถ้าอ้วน
วัวอ้วนขายง่ายไหมครับ
วัวอ้วนขายง่ายครับเพราะว่าถ้าวัวไม่อ้วนก็ตามราคาเลยครับถ้าวัวอ้วนนี่ เขาจองบนรถเลยครับ
นี่
แองกัสกับเล
คุณพ่อเก่งมากเลยผมถามอย่างนี้คุณพ่อน่าจะเห็นข่าวอย่างเช่นว่ารัฐบาลบอกว่ารับซื้อวัวกิโล80 บาทอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหม
ผมว่าน่าจะยากครับ
น่าจะยากเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้คือในมุมมองของคุณพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าอะไรบ้างครับ
เพราะว่ามันไม่แน่ใจว่ารัฐบาลทำเอาขุนไปแล้วจะไปขายให้ใครแล้วใครเป็นคนรับซื้อ มันต้องรู้ว่าใครเป็นคนรับซื้อก่อน
ครับผมต้องชัดเจน
ต้องชัดเจนตรงนั้นอย่างผมเคยขุนวัวกันนี้นะ
ครับ
ยังเคยขุนวัวส่งเขาอย่างนี้ก็ว่าเขาเอาจริงแต่มันช้า บางทีมันก็ไม่คุ้มค่ากับอาหาร
ครับผม
อย่างที่ว่ากิโลละ80 บาทนะขุนไปพอขุนไปเสร็จแล้วเขาไม่มารับซื้อเขาไม่มาเอาอ่ะครับ
ครับผม
มันต้องลงทะเบียนให้ชัดเจนครับ
ต้องทำให้ชัดเจนไปเลย
ว่า ได้แน่นอนครับเพราะขุนไปแล้วหมดอาหารไปแล้วตอนนี้กลับมาขายราคาถูกอีก
ครับผม อีกคำถามหนึ่งครับถ้างดส่งออกวัวตัวเมียไปต่างประเทศจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ลงอีกครับ
ลงอีกแน่นอน
ลงอีกแน่นอนครับ
ครับผมเพราะว่าอะไรครับผม
เพราะว่า มันไม่ค่อยมีคนเลี้ยงครับ มันไม่ค่อยมีคนเลี้ยง
ครับ
ราคาวัวก็ต้องลงอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีไม่ใครจะซื้อตัวเมียครับซื้อเลี้ยงไม่มีคนเลี้ยงครับ
แล้วถ้า ครับ
ซื้อเลี้ยงตอนนี้ไม่มีใครเลี้ยงเลยตามหมู่บ้านไปหาดูเลยครับมีแต่ขายออกครับเท่าไหร่ก็ขายออกครับ
ส่วนใหญ่ขายออก
ขายออกครับเหลือน้อยมากที่สุดครับในหมู่บ้านหนึ่งนี่ฮะ
ครับผม
บางทีในตลาดเนี่ยเขายังมาคุยกันบอกว่าแต่ละนัดนี่ไม่มีใครหาเลี้ยงเลยครับ
ยากเนาะ
เพราะยากครับ
อันนี้ไม่ขอไปดราม่ากับคุณพ่อแกนะแกคุยแต่ความเป็นจริงเด้อตามสถานการณ์ตอนนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
คุณพ่อมองว่าถ้าราคามันดี ไม่ต้องมีใครมาสนับสนุนให้เราเลี้ยงหรอกเดี๋ยวคนหาเลี้ยงเอง
คนหาเลี้ยงเองครับไอตอนที่โควิดปีแรกอ่ะโอ้โหราคาวัวนี่พุ่งพุ่งพุ่งพอมันเต็มอย่างนี้อ่ะพอมันเต็มอย่างนี้ปุ๊บนี่ราคามันถูกลงยิ่งกว่าไอตัวละ40,000ตอนนี้เหลือตัว
ครับผม ครับผม
12,000
ครับผมถ้าราคามันไปได้คนหาเลี้ยงเอง
คนหาเลี้ยงเองครับยิ่งคนหาเลี้ยงเยอะครับ
ครับนี่ตามนั้น
ตามนั้นครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ขออีกหนึ่งคำถามครับถ้าวัวพม่าเข้ามาจะเกิดอะไรขึ้นครับ
แย่ครับ
แย่เลย
แย่มากครับ
เนื่องด้วยอะไรบ้างครับ
ก็ทางเลือกมันมีทางเลือกทางนู้นมันจะถูกวัวมันจะถูกกว่าทางเรา
ครับผม
แล้วเขาก็สั่งได้ทางนู้น แต่ของทางเราก็มันก็วัวมันก็จะราคาจะตกมากครับ
วัวเราก็เยอะอยู่แล้วเนาะ
วัวเราก็เยอะอยู่แล้วครับ
ครับผมแล้วถ้าเขาบอกว่าสลับไปสลับมาอย่างเช่นเอาวัวไทยออกไปตัวหนึ่งเอาวัวพม่าเข้ามาตัวหนึ่ง
แล้วไปทำไมครับ
ครับผม
จะแลกกันไปทำไม
จะแลกกันไปทำไมใช่ไหมในมุมมองของคุณพ่อนะครับ
มันข้อเสียก็วัวพม่ามันจะถูกกว่าวัวเราครับใช่ไหมล่ะแล้ววัวเรามันออกไปมันก็ออกไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ไอ้คนพอในทุนใหญ่ๆในห้อยใหญ่ๆก็ต้องไปซื้อวัวพม่าเพราะวัวพม่ามันไม่ใช่มาตัวหนึ่งวัวเราไปตัวหนึ่งวัวพม่ามันมาเป็นร้อยตัวนั่นแหละครับ
มันคงลำบาก อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
คือเรื่องจริงครับ
ครับผมแล้วคุณพ่อมองว่าอย่างเช่นนะเกษตรกรเล็กๆจะได้ในโควต้านี้ไหม
ไม่ได้หรอก
มุมมองคือไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ
ไม่ได้ เพราะว่า คือมันไปตามสายของเขา
ไปตามสายของเขา
ครับไปตามเส้นใหญ่ของเขาตามสาย
ไปตามแม่น้ำ
ไปตามเส้นของเขา
ครับผมขอเปรียบเทียบเหมือนไปตามแม่น้ำด้วยกันใครอยู่ข้างแม่น้ำก็ได้ไป
ครับ ครับ
ครับผมใครที่อยู่ตามสายก็ได้ไป
ครับ
ครับผมเจ้าเล็กๆก็คือ
ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เห็นคุณพ่อว่าอาจจะโดนกดอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เหมือนเดิมไปไม่ถึงหรอกครับ
ไปไม่ถึง
ครับถ้าเราขุนได้ก็ราคาก็เหมือนเดิมครับ
ครับผม ครับผม
ไม่มาซื้อก็ไม่มีอาหารให้ก็เหมาขายเหมือนเดิม
ทางออกที่ดีควรเป็นยังไงครับถามคุณพ่ออย่างนี้
ก็ ทำให้วัวไทยนี่แหละราคาให้ดีขึ้นก็ถือว่าดีแล้วครับ
ให้มันเป็นไปตามกลไกของตลาดดีกว่าครับผม
ครับ นั่นแหละ
ครับนี่ครับ
พอวัวมันเริ่มหมดพอวัวมันเริ่มหมดราคามันก็จะดีขึ้นก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นครับมันก็เป็นอย่างนี้เลย
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม
ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ไปเวียดนามนะครับนี่ครับ ไปเวียดนาม เวียดนามก็ยังซื้ออยู่เหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลยครับ
FTN ฟาร์ม FTN ฟาร์ม เพียงแค่คุณเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกัน ส่ง FTN ฟาร์มของคนเลี้ยงวัว เพียงแค่คุณเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกัน FTN ฟาร์ม FTN ฟาร์ม เพียงแค่คุณเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกัน